เอาละจ้าพี่น้องจ้านี่จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วจ้าที่สาวกสินบอกว่าจะพาพี่น้อง เดินเข้าไปในสวนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งนะจ้าที่ว่าข้างในน่ะเป็นป่าใหญ่ๆเป็นปากใหญ่เนาะจ้าเป็นสวนใหญ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้าว่ากว้างใหญ่ส่ำใดจ้า ไปน้ำสาวกสินจ้า เห็นจ้า ต้นไม้เพื่อเจ้ากระปูเป็นห้างไปงามค่ะพี่น้อง จ้าผู้คนกับพากันมายาง จ้า บริเวณรอบๆของสวนเนาะจ้าเนาะคุณจ้าเมื่อกี้สาวกสินกับแพนด้ากันยางมาจากทางพุ่นละจ้าทางกัน กับบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในสวนละจ้า พี่น้อง เดี๋ยวประมาณเดือน น่าจะเดือนหน้าพี่น้องแถวนี้ดอกไม้ดอกไอ้ดอกฟันสิงโตเนาะจ้า เหลืองเต็มไปหมดพี่น้องสวยงามจ้า แถวนี้ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สาวกสินจะพาพี่น้องเนาะจ้าย่างไปฮอดไสพี่น้อง พามาชมสวนสาธารณะแถวบ้านเนาะจ้ะ จ้ะ สะอาดตาพี่น้องธรรมชาติค่ะ จ้ะแถวอันฟังข้างในต้นไม้แถวนั้นพี่น้องเดี๋ยวอัน เดือนประมาณเดือนอันพฤษภาสาวกสินจะพาพี่น้องมาเก็บหมากม่อนในหันหลายพี่น้องนั่นที่มีต้นไม้เลี้ยงๆอยู่แถวนั้นจ้ะในมองหัน หลายค่ะทั้งเชทั้งเชอรี่พี่น้องหมากม่อนแล้วก็เชอรี่จ้ะในป่ามองหันจ้ะ เดี๋ยวจะมาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอันพุทธจ้าช่วงอัน พฤษภาจ้ะหมากม่อนออกหมากเนาะจ้ะ
Ti può aiutare anche a dare risposta.
แต่เชอรี่นี่สาวกสินก็จำไม่ได้ว่าเพิ่นอัน ออกมาช่วงเดือนใดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้แพนด้ากระดึง ปล่อยก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าสวนอัน มองนี้เนาะจ้ะ ให้สัตว์ให้เฮาสามารถนำมันสัตว์เลี้ยงเฮาเข้ามาได้จ้ะนำหมาเฮาเข้ามาได้แต่ว่า ต้องอัน ใส่เสือกจูงจ้ะพี่น้องจ้ะก็จะบ่ให้เฮาปล่อยเนาะเพราะว่าคนอันเด็กน้อยก็หลายจ้ะ คนที่ปฏิบัติตามก็มีคนที่บ่ปฏิบัติตามก็หลายพี่น้อง บางคนก็ปล่อยให้หมาก็เจ้าแล่นเนาะ ของแพนด้านี่สาวกสินบ่กล้าปล่อยดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นนั่น เดี๋ยวเพิ่นสิเตลิดคือว่านั่นล่ะ โอ้ยทั้งย่างทั้งเมื่อยเด้อพี่น้อง นี่แถวนี่แถวอันที่พี่น้องเห็นนี่จ้ะต้นไม้ที่แห้งๆเป็นแถวๆไปนี่ต้นเชอรี่เด้อพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ต้นเชอรี่ มัน มันก็นั่งปิกนิกกันจ้ากับน้องหมาสองตัวเนาะจ้าเนาะพากันมานั่งปิกนิก โอ้ยเมื่อยสาวกสินเมื่อยพี่น้องแพนด้าเพิ่นก็อันดึง ว่า มาเบิ่งจ้าเฮาสิไปฮอดไสมื้อนี้ มันกว้างอีหลีพี่น้องพูนน่ะข้ามอันฟังไปพุ่นกับแม่นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะไกลๆพุ่นข้ามไปฟังพุ่นกับแม่นอีกจ้า มันหันเป็นคอกม้าน่ะหลังคาขาวๆพี่น้องเป็นคอกม้าแต่ว่า บ่เห็นก็จะมาไว้ไว้ไสบ่นี่ปกติมันสิมีม้าอยู่ตรงนี้เด้พี่น้อง นี่ก็ว่ามีหยังจ้ากะ พาพี่น้องมาย่างเล่นน้ำสวนสาธารณะจ้ามื้อนี้อากาศดี ถึงขั้นว่าฮ้อนก็ว่าได้ เอาเอาดึงไปแพนด้าดึง
È una bella spazzatura. La discarica è enorme, ma fattino. Vediamo se ci sono i cavalli, eh.
มึงจ้ะ นี่ก็มีแต่อันแนวเดียวได้พี่น้องที่พี่น้องเห็นเขียวๆนี่มีแต่ อันผักนั่นแหละจ้ะ ผักติ้ว นี่ หลายคักจ้ะพุ่นเป็นเดินไป แม่นเบิดนี่ ก็อันก็ฟันสิงโตพี่น้องที่เห็นหลาย งามๆ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ละ ก็เจ้าก็สิเอาถุงปุ๋ยพุ่นละจ้ามาใส่เอาฟันสิงโต อันข้างหน้านะพี่ ที่พี่น้องเห็นพุ่นจ้า พูนไกลๆหันเดี๋ยวบางสาวก็สิ่งที่ซุ่มให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ มื้อนี้กัน คันพี่น้องจำได้สาวกสินเคยพาพี่น้องอันย่างผ่านไปเทื่อนึงจ้าที่ว่ามีคลิปที่เป็นอันไปย่างทงหน้าจ้า อันเคลาวานเลยจ้ามันไปได้หลายทางพี่น้องทางที่แล้วอัน สาวกาฬสินธุ์ นั่งรถไปเนาะจ้าสาวรถยนต์ไปไปจอดแล้วก็ย่างมื้อนี้ก็ย่างกันย่างเอาเลยจ้าย่างจากบ้านมาเลยเนาะมันก็บ่ไกลกันได้พี่น้อง ย่างตัดขึ้นมานี่รถจ้าตัดสวนสาธารณะใหญ่ก็ไปฮอดเลยจ้า จ้า ข้ามมันไปฟังพุ่นที่ว่ามีต้นไม้แห้งๆที่พี่น้องเห็นไกลๆหั่นข้ามไปฟังพุ่นกับแม่นี่จ้ะเข้าไปข้างในแม่นหมดมีแต่สวนสาธารณะจ้ะแล้วก็ เป็นทงนา มีคลองน้ำ มีคลองน้ำอยู่ฝั่งพุ่น หน้าฮ้อนก็เจ้ากัน <laughs> พากันไปเล่นน้ำคลองคือบ้านเฮานี่พี่น้องข้างใน เอาสุดไว้น้ำผ้าหมาผ้านั่นผ้ากันนั่น ไปเล่นน้ำอยู่คลองพุ่นจ้ะ หมาตัวนั้นคืองามแต่พี่น้อง แพนด้าเห็นบ่อยากย่างต่อเลยเอ้าหมายังคือลายงามแต่ ไปพี่น้องไปกันต่อจ้ะไปจ้ะเดี๋ยวนี้บัดนี้เฮาก็สิหนีจ้ะเข้าไปใน ไปทางนี้พี่น้อง ทางกลับ อันนี้เป็นโรงงานนี่อย่างเพิ่นมองบำบัดน้ำเสียคือใดบุพี่น้องสาวกสินก็บ่ฮู้ นี่ก็เป็นคลองน้ำน้อยๆมาเบิ่ง ว่ามีน้ำบ่บ่คิดว่ามีดอกเพราะว่า พุ่นละ หน้าแล้งเขาเจ้าก็จังสิมาปล่อยปล่อยน้ำมานี่เนาะ มีหอดเป็ดเด้พี่น้องเพราะย่ามเหมือนน้ำไหลผ่านมามีหอดเป็ดมาลอยเป็ดแม่ลูก อ่ะมันดอกผักอีหยังนี่ขาวๆนี่มันกินได้บ่พี่น้อง เอ้าแพนด้าคือมากวนหน้าด่างแท้ นี่ มันกินได้บ่ล่ะ บ่รู้คือกัน <laughs> บ่กล้ากินดอกบ่กล้าเสี่ยงพี่น้องจ๋าสาวกาฬสินธุ์บ่ฮู้จักเนาะจ้าว่ามันเป็น ดอกอีหยังเนาะผักอีหยังไปจ้า ตำแง่ก็ออกแล้วเด้พี่น้องตำแง่กำลังสิเกิดตำแง่ฝรั่งกินได้พี่น้อง แต่ว่าอย่าไปซูนเพิ่นเด้อ ตอดปวดแม่งอันนี้ สาวกาฬสินธุ์เคยเจอเทื่อนึงจ้ะ ตอนมาใหม่ๆพุ่นละบ่ฮู้ว่ามันมีต้นอันนี้ เขาไปเก็บผักอีหยังบูมื้อนั้น ตอดขาสาวกาฬสินธุ์ ที่แรกว่ามันแมงมุมตอดฮาเบิ่งก็บ่มีบ่ได้แท้มันนั่นต้นตำแย่ จ้ะทางที่เฮาสิย่างกลับบ้านเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไม่หยังได้พี่น้องก็นี่ละจ้ะพายางชมสวนเนาะชมธรรมชาติ พอสาวกสินก็ได้บอกว่าสิพาพี่น้องเขามาเนาะจ้ะเนาะ กะทำตามสัญญาพี่น้อง เขาเมืองกะลำบากกะมาอยู่น้ำปลาน้ำดงนี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นแล้วนี่ต้นตำแง่ดวงสาวกสินเสียพี่น้องเบิ่งโอ้ยแพนด้าแต่มันอวดนั่นกวนนาดัง นี่นี่นี่ต้นเพิ่นพี่น้อง แม่งกันตอดปวดนี่ แต่กินได้เหรอแต่ว่ากันสาวกสินบ่เคยเก็บไปกินได้พี่น้องบ่รู้ว่าเฮ็ดจังไดเนาะจ้าเนาะ ตัดสูอันตัดชวนขี้ก็ซื้อกระตอดเหรอสิไปกินจังได๋สาวกสินก็อยากลองเบิ่งอยู่ดิ แต่ว่าก็เจ้าเอากรรไกรใส่ถุงมือได้พี่น้องเวลาเก็บใส่ถุงมือแล้วก็กรรไกรหนีบ เรือเวลาไปล้างแล้วว่าลิดเพิ่นนั่นเพิ่นเบิดลิดบอกว่าจังไดสาวกาฬสินธุ์บ่รู้คือกันจ้า นี่ก็ต้นหมากม่อนพี่น้องอันนี้ สีดำพี่น้องจ้านี่ หน่วยใหญ่ต้นนี่ กำลังเดียวเบิ่ง โอ้เพิ่นกำลังสีอัน แตกยอดเนาะจ้านี่เขียวๆ หน่วยใหญ่หวานจ้ะสีดำ ข้างหน้าก็สิเป็นสีม่วงเนาะจ้ะต้นข้างหน้าสีม่วงแล้วก็สีขาว มีสามสีพี่น้องที่สาวกาฬสินธุ์เห็นอยู่นี่เนาะจ้ะ มีสามสี หน่วยใหญ่ๆหวานๆจ้ะ ทางกลับบ้านเฮา งาไม้ กำลังแตกใบ เอายังมีคนแลนมาอยู่ติ ใครอยู่บ่มีอัน บ่มีหมา เอาละจ้าพี่น้องจ้า นี่สาวกระสินกับพาพี่น้องมาเบิ่งกันนี่แต่นอกจากนอกนี่ก็คือต้น นี่ต้นม่อนหรือม่อนเบอรี่ อันนี้ต้นนี้อ่าลูกสีขาวพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ก็นี่จ้าสองฝั่งเลยเนาะนี่ อันนี้ก็สีขาวพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ สาวกาฬสินธุ์เนาะจ้ากับแพนด้ากับสีขอตัวลาพี่น้องอยู่อันใต้ต้นนั้น ต้นม่อนต้นนี้เนาะจ้าเนาะพากะสีพากันกลับเข้าบ้านแล้วจ้า เราต้องย่างไปอีกนิดนึงเนาะจ้าเนาะสวัสดีฮอดบ้านก็ใช้เวลาแต่ว่าแพนด้าเพิ่นนั่น เดี๋ยวก็ดึงซับกสินแลนเดี๋ยวก็หยุดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็จะขอลา กันไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาพอกันใหม่แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย